ซึ่งภายในก็ถือว่า แพ็คมาดีระดับหนึ่งนะครับ ใส่ bubble นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วควรจะใส่ให้มันเต็มพื้นที่ space ตรงนี้เนาะ เพื่อให้มันจะได้ไม่ต้องกระแทกนะครับ โอเค เรามาดูกันนะครับว่าภายในเสียหายหรือเปล่า แต่แพ็ค bubble มาก็ เยอะอยู่นะครับ แต่ก็กล่องแล้วก็ตรงนี้บุบนิดหน่อยนะครับ ไม่รู้ว่าแบตเตอรี่ข้างในแตกหรือเปล่าเนาะ แต่ packaging ภายใน ที่ดูตอนนี้ก็คือเป็น แบตเตอรี่ของยี่ห้อ FB แบตเตอรี่นะครับ ซึ่ง รุ่นนี้ผมซื้อตัว ประมาณ 6.3 แอมป์นะ เดี๋ยวนะฮะ ตัวนี้ครับ ซีรีส์มัน FTZ 7S นะครับ แบตเตอรี่แห้งนะครับ ควรใช้ก่อนเดือนธันวาปี 66 อันนี้มัน 64 ก็โอเคแหละแต่ไม่แน่ใจว่าผลิตเมื่อไหร่เนาะ ผลิตเมื่อไหร่ดูตรงไหน โอเค เดี๋ยวรายละเอียดค่อยดูกัน เราแกะข้างในก่อนนะครับ ข้างในก็จะมี อะไร เงื่อนไขการรับประกันแบตเตอรี่ FB โอเค เดี๋ยวเราก็ค่อยอ่านกันละกันนะครับ ก็น่าจะเป็นการรับประกัน จากโรงงานแหละ แต่ถ้าเสื่อมจากการใช้งานคงไม่รับประกัน อันนี้ห้ามเปิดนะครับ เป็นแบตเตอรี่ ที่มีน้ำกรดอยู่ข้างใน แน่เลย ทั้งๆที่บอกว่าเป็นแบตเตอรี่แห้งนะ แต่ข้างในนี่เป็นน้ำกรดแหละ ดูภายนอกก่อน นะครับ อันนี้ ดูความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการขนส่งก่อน ซึ่งเมื่อกี้ไม่มีนะครับ แต่แปลกมากเลยครับ เราแกะมาจากกล่องแต่ตูดลายมากนะครับ นะครับ สังเกตรอยนะครับ รอยแล้วก็ฝุ่น ผมแค่วางตรงนี้นะครับ จริงๆแล้วมันต้องไม่เป็นรอยเนาะ มันต้องเป็นเงา มันวับอย่างนี้ แต่อันนี้คือเป็นรอยนะครับ บริษัทตอนผลิตนี่วางพื้นมาหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะ อันนี้เรากล่าวหาไม่ได้ แต่ภาพที่เห็นคือเป็นแบบเมื่อกี้เลยนะครับ สดๆ สเปคมันก็คือรุ่นหนึ่งที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ FT7 FTZ7S นะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับที่ผม concern ในมอเตอร์ไซค์ผมครับ มันรับประมาณ 5 แอมป์ แต่ผมอยากให้มันแอมป์มันแรงขึ้นนะครับ ก็คือ ขยับมานิดนึง 6.3 แอมป์ จริงๆอยากได้ 7 แอมป์ครับ แต่ว่า FB เนาะ ผมอยากได้ยี่ห้อนี้เนาะ เพราะว่าเวลาเคลมอะไรน่าจะเป็น การันตีได้จากแบรนด์ของผู้ผลิตนะครับ เชื่อมั่นนะครับ Make in Thailand นะครับ ใช้ได้ 20 ชั่วโมง test มา 130 CCA นี่น่าจะเป็นคุณภาพของแบตเตอรี่มั้งครับ ภายนอกก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่แบตเตอรี่นี่ไม่แน่ใจว่ามีเท่าไหร่เนาะ อาจจะต้องใช้เครื่องวัด แอมป์อีกทีหนึ่ง สิ่งที่แถมมาด้วยก็คือ น็อตที่เอาไว้เสียบกับขั้วตรงนี้นะครับ ส่วนขั้วนี้ ถามว่าโอเคไหมก็ มันก็ไม่ค่อยเนียบเท่าไหร่หรอก แต่ว่ามันใช้ได้นะ มีกาวหุ้มอยู่ด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะฮะโอเคแหละครับ ก็โดยรวมแล้วถือว่า โอเคนะครับ แต่สิ่งที่กังวลก็คือ ตูดแบตเตอรี่มีรอยได้ยังไง <laughs> ที่ ไม่ค่อย เชื่อมั่นเท่าไหร่ก็ ตรงนี้แหละเนาะ ของใหม่มีรอยนะครับ เดี๋ยวเรามาวัดกันนะครับ โอเค มาแล้วนะครับ ผมใช้ตัวนี้เป็นตัววัดนะครับ ตัวฟื้นฟูแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ ชาร์จ เครื่องชาร์จนั่นเองนะครับ เครื่องชาร์จแบตเตอรี่นะครับ โดยตัวเครื่องแล้วมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ รองรับ 12 โวลต์นะครับ อยู่ในช่วงแอมป์ที่ 4 แอมป์ถึง 100 แอมป์นะ มีตัวจัมป์ขั้วบวกบวกขั้วลบ นะครับ สีอะไรเป็นสีอะไร ลบดำนะครับ แล้วผมก็จะงับที่ขั้วนี้ก่อน แล้วก็ขั้วบวกนะครับ โอเค จัมป์ปุ๊บขึ้นมาเลยทันทีนะครับ ตัวเลขนี้ นะฮะ ก็ 12 โวลต์ 12.8 นะครับ 18 องศา ก็ตัวนี้สเปคมัน 12 โวลต์เนาะ ก็คือ 12.8 แต่แอมป์นี่มันไม่เห็นนะเพื่อนๆ มันอาจจะต้องดูจาก อุปกรณ์อย่างอื่นนะครับ แต่ตอนนี้เราวัดคร่าวๆครับว่ามัน 12.7 โวลต์นะครับ แล้วก็อุณหภูมิของแบตเตอรี่อยู่ที่ 18 นะครับ องศา ซึ่งน่าจะเห็นว่ามันฟูลแหละเนาะ จริงๆต้องเอาไปลองเสียบไฟดูนะครับ ลากสายมาถึงหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวผมขอ ยก production ไป หาจุดที่มันมีปลั๊กนะครับ สักครู่นะครับ นี่ผมถ่ายทำแบบสดๆเลยนะครับ ก็กล้องจะสั่นนิดนึงนะครับ เราจะมาแบบ เรียลไทม์นะครับ โอเค นี่นะครับ ปลั๊กนะครับ เดี๋ยวผมเสียบปลั๊กปุ๊บ มันเข้าโหมดชาร์จนะครับตอนนี้ โอเค นี่นะครับ หน้าจอมันก็จะขึ้นมาว่า 20 องศาละ ตอนนี้สถานะขึ้นว่า full แล้วนะครับ แสดงว่าประจุมันลดไปนิดเดียวเองนะครับ ที่อยู่ในกล่องเนาะ แสดงว่าเขาให้มาเต็ม ส่วนปุ่มนี้จะเป็นปุ่ม repair ครับ เหมือนกับว่าฟื้นประจุมันนะครับ เพื่อว่า แบตเตอรี่ไหนใช้มานานๆอย่างเงี้ยครับ อาจจะกด repair มัน แล้วก็ชาร์จกลับเข้าไปอย่างเงี้ยครับ จะทำให้ใช้งานได้อีกนะครับ ซึ่งตัวเดิมผมก็ทำแบบนี้เนาะ แต่บังเอิญว่ารถผมเป็นรถที่จอด เขาเรียกว่าอะไร จอดแช่อยู่กับบ้านซะส่วนใหญ่ แล้วก็แบตเตอรี่มันใช้มาหลายปีแล้วครับ น่าจะเกิน 5 ปีละ ก็เลยจะต้องเปลี่ยนนะครับ และอยากได้ประจุไฟแอมป์ที่สูงขึ้นด้วยนะครับ ก็เลยเพิ่มแอมป์ขึ้นมาเป็น 6.3 แอมป์นะครับ จาก 5 แอมป์ นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจบการรีวิวของการซื้อแบตเตอรี่มา ประมาณนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะไป ติดตั้งกันดูนะครับ จากตัว เก่าเป็นตัวใหม่จะเป็นยังไงนะครับ สำหรับการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ ในรถมอเตอร์ไซค์ของแต่ละคนเนาะ มันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ตำแหน่ง ที่เก็บช่องแบตเตอรี่นะครับ แต่รถรุ่นนี้นะครับ ก็จะเก็บไว้ตรงฝาข้าง ฝั่งขวานะครับ วิธีการของก็คือดึงออกมาเลยครับ เพราะว่าผมรู้จุดยึดของมันแล้วนะครับ ว่ามันเป็นแค่จุกยางครับ อาจจะต้องใช้แรงนิดนึงเนาะ ก็คือเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นสลักเข้าจุกยางแล้วข้างล่างก็เป็นแค่ตัว เสียบเข้าไปในช่อง สลักของพลาสติกตรงนี้แค่นี้เองครับ วิธีการก็คือ เราก็ต้อง ใช้ไขควงหมุนออกมานะครับ ส่วนจะขั้วไหนก่อนนี่ไม่แน่ใจเนาะ ผมก็ไม่ใช่ช่างเนาะ ก็คือ DIY ทำเองตามความเข้าใจของเรานะครับ เรื่องรายละเอียดนี้ต้องปรึกษาช่างอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ก็ขั้วลบนะครับ เราหมุนออกมาก่อน โอเค ส่วนเข็มขัดรัดตรงนี้ครับ เราก็ดึงแล้วก็ ปลดออกมานะครับ เราก็มีที่จับอยู่ตรงนี้ละ ส่วนแบตเตอรี่ก้อนเดิมครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นขนาดที่เท่ากันนะ เพราะผมวัด dimension มาจากที่เขาให้รายละเอียดในเว็บไซต์ไว้ละ แต่แอมป์เราจะสูงกว่าเนาะ เป็น 1.3 สูงกว่าเป็น 1.3 เพราะว่าอันนี้เขาให้มาก็คือ 5 แอมป์นะครับ 5 แอมป์ประมาณ 15-10 ชั่วโมงด้วยซ้ำแต่ 12 โวลต์เหมือนกันนะครับ ยี่ห้อน่าจะเป็นยัวซ่าอะไรสักอย่างหนึ่งผมอ่านไม่ออกนะ ไม่แน่ใจออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราขอลองวัดประจุดูนิดนึงนะครับ ว่ามันเท่าไหร่ ตัวเดิมนะครับ ผมก็จะงับ ขั้วลบก่อน แล้วก็ ขั้วบวกนะครับ ค่าที่ออกมันคือ มันก็ 12 เนาะ 12.6 โวลต์ แต่สังเกตนะครับ พลังงานแบตเตอรี่มันไม่เต็มเนาะ แล้วก็มันอยู่ที่ประมาณ 80% นะครับ แต่เอาเข้าจริงผมสตาร์ทรถไม่ติดครับ ไม่แน่ใจเป็นเพราะอะไร เราลืมสตาร์ทรถให้ ดูก่อนนะครับ ว่ามันโอเคไหมเนาะ เอาไงดี จะได้ ครบลูปแล้วกัน ผมขันเข้าไปก่อน โอเค มันก็ไม่ได้เข้าออกยาก เอาเข้าไปใหม่ นะครับ ขอลำดับนิดนึงก่อนก็คือเดี๋ยวผมจะสตาร์ทรถก่อนแล้วกัน นะครับ ลบบวก โอเค เดี๋ยวผมลองสตาร์ทดูนะครับ สักครู่หนึ่ง มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเสียบกุญแจก่อน สตาร์ทดูก่อน อ้าว รอบนี้ดันติด แปลกมาก ปกติสตาร์ทแล้วไม่ติด วันนี้จะโดนเปลี่ยนใหม่ งอน งอนละ เอาใหม่นะครับ เนี่ย มันเป็นประมาณนี้ ดูจังหวะการแงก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 มันเนาะ เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ย สตาร์ทได้ครั้งหนึ่ง ครั้งที่2เกือบได้ ครั้งที่3จะไม่ได้ละ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ อย่างเงี้ย นะ หมดละ แบบนี้เนาะ ที่สาเหตุที่ผมเปลี่ยนเพราะเรื่องนี้แหละ ก็เดี๋ยวเรามาลองวัดกันดูอีกทีหนึ่งเนาะ เอาเป็นว่าเราคลายนี่ก่อนแล้วกัน ผมชอบเอาบวกออกก่อนนะครับ เพราะคิดว่าบวกนี่มันเป็นตัวจ่ายไฟเนาะ เอาไฟออกก่อนแล้วกัน แล้วก็ลบทีหลัง โอเค เรามาวัดกันเหมือนเดิม เราจะไปกันช้าๆนะครับ เผื่อว่า เป็นข้อมูลเนาะในการซื้อแบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่ไปด้วย แล้วก็เปลี่ยนยังไงด้วย เนี่ยครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ แค่ผมสตาร์ทไป 3-4 ครั้งนี่แบตเตอรี่มันไม่เก็บไฟแล้วนะครับ มันลดฮวบไปเลยนะครับ ตอนนี้เหลือ 40% นะครับ แล้วก็ สตาร์ทไม่ติดละนะครับ ส่วนโวลต์มันก็โอเคแหละ 12 โวลต์ แต่แบตมันหมดเร็วครับ มันเป็นไปได้ยังไงเนาะ จริงๆแบตมันเสื่อมแหละ แต่มันก็จะมีอีกคลิปหนึ่งครับที่เราจะกู้ชีพมันนะครับ ก็คือการกด repair เนาะ repair ได้ช้าประมาณ 2-3 ชั่วโมง กลับมาดีนะครับ แต่ก็จะ จำนวนของการสตาร์ทนะครับ มันจะสตาร์ทได้ไม่มากเนาะ เพราะมันเก็บไฟได้น้อยนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะฟื้นประจุมันก็ตาม แต่มันก็จะมีอีกวิธีหนึ่งครับ ก็คือ เปิดช่องครับ เขาเรียกว่า เปิดช่องที่เขา ปิดไว้เนี่ยครับ ด้านบนเนี่ยครับ เราต้องงัดออกมาครับ แล้วก็เอาน้ำกรดน้ำกลั่นเข้าไปใหม่ จริงๆมันแบตแห้งก็จริงครับ แต่ข้างในเนี่ยครับมันมีน้ำ อยู่นะครับ ก็จริงๆเดี๋ยวผมคงจะต้องลองอีกคลิปหนึ่งนะครับ ว่าถ้าเราเติมแล้วมันจะดีไหม เพราะจะได้เก็บตัวนี้เป็นตัวสำรองเอาไว้ชาร์จไฟ test ไฟในรถเล่นๆนะครับ เพราะว่ามันมีตัวจ่ายไฟกระแสอยู่ที่ 12 โวลต์นะครับ ก็โอเคครับ แต่ตอนนี้ก็คือร้อนนะครับเนี่ย เท่าที่ผมสัมผัสดูนะ ตรงนี้ร้อน สตาร์ทแค่ 3 รอบนะครับ โอเคนะครับ อันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวไว้คุยกัน แต่ตอนนี้ก็คือเรามาเปลี่ยนตัวนี้ก่อน มาแล้วครับ ติดตั้งแหล่งพลังงานยี่ห้อใหม่ไฟแรงจัดเต็มของ MyClip ดูซิว่ามันจะ work ไหมนะครับ อันนี้เข้าช่องปกติแบบว่าเป๊ะเลยนะครับ เพราะขนาดมันใกล้เคียงกับตัวเดิมมากนะครับ ยังไงจะซื้อมาก็ต้องดู สิ่งที่จะต้องดูนะครับก็คือ โวลต์นะครับว่า 12 โวลต์หรือเปล่า และแอมป์ที่เราใช้ตรงกับรถหรือเปล่า หรือมากกว่า ถ้ามากกว่ามีผลอะไรกับรถ อันนี้ต้องศึกษาเองนะครับ แต่ผมอยากได้มากกว่านิดหน่อยก็คงไม่มีปัญหาอะไรกับตัวชาร์จประจุเข้าไปเนาะ แล้วก็ dimension สูงหรือว่าซ้ายขวาเผื่อเท่าไหร่แบบนี้นะ โอเค อันนี้ผมขอติดตั้งตัวนี้ก่อน ติดตั้งเลยไม่ได้นะครับ ไอสิ่งที่มีแถมมาก็คือ น็อตนะครับ แล้วก็คู่ แล้วก็แหวนรองด้านในนะครับ จริงๆต้องใช้ตัวใหม่นะครับ มันจะได้เก่าไปพร้อมกันเนาะ นะครับ ผมก็ขอเอาน็อตตัวเก่าออก โอเค ใหม่จะได้ใหม่ยกชุด จริงๆแล้วมันจะต้องใส่ด้านบนนะครับ แต่ผม ขี้เกียจนะฮะ เอาด้านล่างก่อน เอาด้านข้างแล้วกัน คือถ้ามันสัมผัสได้อยู่ได้ก็ ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ โอเค หมุนเข้าไปพอตึงมือก็น่าจะโอเคแล้วครับ ก็ ใส่ขั้วบวกที่หลังเหมือนเดิม เพราะเราจะ ไฟมันจะครบวงจรก็คือต้องมีบวกกับลบ สีแดงนี่เข้าใจว่ามันเป็นไฟ นะฮะ บวกของเรา ข้อมูลไหนผิดพลาดพูดผิดก็ขออภัยนะครับ อันนี้ เราไม่ใช่สายตรงเนาะ เราเป็นสาย DIY ใช้งานเอง ราคาประหยัดเปลี่ยนเองได้ก็เปลี่ยนนะ ไม่ต้องไปเสียเวลา เข้าศูนย์เดินทางไปช่วงนี้ก็อันตรายครับ ทุกคนเสี่ยงหมดเนาะ โรคระบาดไม่เข้าใครออกใครครับตอนนี้ ลอยมากับอากาศก็ยังได้เลย ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมค่อยไปแต่งอีกทีหนึ่งขอเทสก่อนแล้วกัน ตอนนี้อยากรู้ว่ามันดีไหม เปิดสวิตช์เรียบร้อย โอ้โห โอ้โห นี่แค่กดเล่นๆนะครับเนี่ย ไฟโคตรแรง ครั้งแรกนะ เอาอีกทีหนึ่ง โอ้โห โคตรเจ๋งอ่ะ แนะนำครับ 500 บาทซื้อเปลี่ยนนะครับ นี่ถ้าเป็นยี่ห้อแบบว่าลองหน่อยนะครับ 300 กว่าบาทนะครับ ก็ได้สเปคนี้ละ แอมเยอะกว่าด้วย ก็ลองดูครับในตลาดมีเยอะมากนะครับ ในออนไลน์นี่ยิ่งซื้อยิ่งรู้แหล่งยิ่งคุ้มนะครับ ถ้าใครติดแบรนด์เหมือนผมหน่อยก็เน้นแบรนด์นี้ แล้วก็ ราคาก็สูงมาอีกประมาณ100 กว่าบาทนะครับ แต่แลกกับการรับประกันกับบริษัทก็ลองดู แต่แบรนด์เล็กๆก็ มีประกันเหมือนกันนะครับ แต่อยู่ที่ ความมั่นใจแล้วกันนะครับ อันนี้ก็ไม่มีส่วนได้เสียนะ ผมเป็นความ คิดเห็นส่วนตัวแล้วกันนะครับ ก็แนะนำบอกต่อไปประมาณนี้ว่าคิด อะไรตัดสินใจจากอะไรแล้วกันนะครับ ก็ จบการรีวิวของการเปลี่ยนแบตเตอรี่เองนะครับ วันนี้ด้วยแบรนด์นี้นะครับ FB แบตเตอรี่รุ่นนี้นะครับ ยังไงถ้าเพื่อนๆอยากจะเปลี่ยนเองก็ สามารถจัดการเองได้ครับตามนี้ ส่วนลิงก์นี่เดี๋ยวถ้า เพื่อนๆขี้เกียจหาแล้วก็ซื้อตามที่ผมซื้อก็ได้ครับ เพราะร้านเขาก็ส่งมาดีอยู่นะ ก็ถ้าดีก็บอกต่อครับ ถ้าไม่ดีก็บอกเหมือนกันนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามรับชมคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ มาต่อกันอีกนิดนึงนะครับ เมื่อกี้ลืมให้รายละเอียดไปว่าที่ผมซื้อมาเนี่ยครับ ก็คือผ่านช่องทางออนไลน์เนาะ เป็นเว็บไซต์ของ Shopee นะครับ รอบนี้ ร้านที่ผมคัดเลือกเนี่ย พอดีว่าเป็นร้านที่เข้าร่วมแคมเปญจัดส่งฟรี ไม่เชิงจัดส่งฟรีครับ ก็คือ Shopee ออกค่าส่งให้ 40 บาทนะครับ ทางร้านก็น่าจะเก็บประมาณ 50 กว่าบาทเนาะ เพราะว่า มันหนักนะครับ หลายกิโลเนาะ แล้วเราก็จะได้ส่วนลดในส่วนของค่าส่งไปถือว่าคุ้มนะครับ ราคาตั้งต้นมันประมาณ 570 บาทนะครับ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็มีค่าส่งอีกประมาณ 50 กว่าบาทนะผมก็ได้ลดไปประมาณ 40 บาทนะครับ ส่วนต่างมันอยู่ประมาณ 580 นิดๆนะครับ แล้วก็ผมซื้อสินค้าเยอะครับ ก็เลยมีสะสมคอยไว้นะครับ ก็เลยใช้คอยเนี่ยร่วมด้วยประมาณ 70 กว่าบาท รวมๆแล้วนะครับ ส่วนลดนะครับที่ผมใช้อยู่นะครับ แล้วก็เป็นตัวเงินที่ผมต้อง จ่ายก็คือประมาณ 500 นะครับ ดังนั้นแบตเตอรี่อันนี้ครับก็ ใช้จ่ายไปประมาณ 500 บาทนะครับ ประมาณนี้ ถือว่าคุ้มไหมก็คุ้มนะครับ คุ้มแบบคุ้มมากอย่างนี้ละกัน เพราะว่าผมติดต่อกับศูนย์ไปครับ เรื่องการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับของรถเดิมเนาะ ซึ่งแอมป์มันน้อยกว่าตรงนี้อีกนะครับแต่12 โวลต์เหมือนกัน 5 แอมป์เนี่ยมันอยู่ที่ 900 กว่าบาทนะครับ ที่ศูนย์มอเตอร์ไซค์เขาแจ้งมานะ ก็ถือว่าเราประหยัดไปตั้ง 400 เนี่ย นะครับ ยังไงก็เป็นอีก เขาเรียกว่าอะไรเดีย แต่ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนกับศูนย์ไม่ดีนะหมายความว่าถ้าสมมติว่าถ้าเรามีโอกาสที่เปลี่ยนกับศูนย์ได้เขาอาจจะ การันตีกับทางศูนย์นะเนาะแต่ผม สอบถามใน ช่องทางของการซื้ออะไหล่ครับ ก็เลยไม่ต่างกันนะเพราะเราก็ใส่เองอยู่ดี นะครับ ส่วนการเคลมเนี่ยเราอาจจะต้องเคลมกับทาง ผู้จำหน่ายครับ ก็คือทางแบรนด์ที่เราเลือกซื้อเนาะผมก็เลยเลือกซื้อ ยี่ห้อที่คิดว่ามั่นใจละกัน ใครมั่นใจยี่ห้อไหนก็ซื้อยี่ห้อนั้นนะครับ ไม่ได้ มีผลได้เสียอะไรกับยี่ห้อนี้นะครับ แค่มันได้ยินมาตั้งแต่ นานมาละว่าแบรนด์นี้มันติดหูเราเนาะก็แค่นั้นเองนะครับ ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับ ราคาก็ไม่ได้สูงใช้สัก 2-3 ปีเปลี่ยนไปตัวหนึ่งก็น่าจะคุ้มนะครับเดี๋ยวลองใช้ดูก่อนนะครับ ว่ายี่ห้อนี้โอเคไหม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ เผื่อว่าจะเป็นข้อมูลที่ดีในการสั่งซื้อสินค้า ของเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามช่องอยู่เนาะขอบคุณครับ สวัสดีครับ